ขอเจริญพรมายัางญาตดโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาตดโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายยติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ วันก่อนจะมานำเรื่องของปัญจสิกขะคนทันเทพบุตรได้มาทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบถึงเหตุการณ์ที่เป็นไปในสาราสุธรรมาสวัรค์ชั้นดาวดึงในวันมหาปวารณาคือขึ้น15บห้าค่เดือน11นะเขาก็มาทูนพระพุทธเจ้าว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างญาติโยมก็คงติดตามรับฟังไปแล้ววันนั้นญาติโยมฟังมาถึงตอนที่ท่าน อธิบายขยายความถึงอดีตชาติว่าปัญจสิกขะคนทันเนี่ยเขาเคยทำบุญอะไรเอาไว้น่ะจึงมาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้แล้วก็ทำไมจึงเรียกเขาว่าปัญจสิกขะเพราะว่าเขาสมัยตอนเป็นหนุ่มเขาไว้ผมห้าแยมโยมทำบุญให้ทานต่าง,ตางๆตายแล้วก็ ไปเกิดในสวรรค์ชั้นจตุมาราชิกานะแล้วก็เที่ยวไปเหมือนกับเด็ก 5. จุกเหมือนกับเด็กมีจุก 5. ้าจุกนะพวกเทพจึงทราบทั่วกันว่าปัญจสิกายมคือคล้ายๆมีจุกห้าจุกนะญาโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ทีนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อนะบทว่าเมื่อราตรีก้าวล่วงไปแล้ว คือราตรี9กล่วงไปแล้วคือสิ้นไปแล้วหมายความว่าล่วงไปแล้วส่วนหนึ่งคือส่วนเพราะว่าราตรีจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคือส่วนต้นส่วนกลางส่วนสุดท้ายส่วนต้นคือ6กโมงถึงสี่ทุ่มโยมส่วนกลางคือ4ี่ทุ่มถึงตีสอส่วนสุดท้ายตีสองถึงหกโมงเช้านะอ่าส่วนส่วนต้นล่วงไปแล้วส่วนหนึ่งนะ คือสีทุ่มร่วงไปแล้วโยมคําว่ามีรัศมีงดงามยิ่งคือมีรัศมีน่ารักน่าใครน่าชอบใจอย่างยิ่งก็แม้โดยปกติเทพบุตรนั้นก็มีรัศมีผิวพรรณน่าใครอยู่แล้วแต่เมื่อเป็นผู้แต่งมาแล้วก็ยิ่งเป็นผู้มีผิวพรรณน่าใครยิ่งขึ้นอีกอคําว่าอย่างทั่วถึงโดยรอบไม่มีเหลือก็หมายคำาว่า พระสมิยมที่บอกว่าทําพระเชตวันเนี่ยไม่ใช่พระพระเชตวันนะพระเวรุวันหรือเปล่าโยมโยมฟังมาในตอนต้นจําได้หรือเปล่าว่าอยู่ที่ไหนโยมไม่ใช่เวรุวันเนาะเขาขิชกูดโยมขออภัยนะพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่ภูเขาขิจกูดเนี่ยที่เรียกว่า พอมาเฝ้าพระเจ้าเนี่ยก็มีรัศมีงดงามนะส่องภูเขาคิชกูตรให้สว่างสวัยยมตรงนี้ท่านก็ขยายท่านขยายถึงรัศมีนะโยมนะที่ว่าแผ่ไปอย่างทั่วถึงโยมโดยรอบไม่มีเหลือเกวรศัพท์ในที่นี้แปลว่าไม่มีเหลือเหมือนในคำว่าบริบูรณ์อย่างสิ้นเชิงกับปะสัพท์ แปลว่าโดยรอบเหมือนในคำว่ายัางพระเฉตวันโดยรอบอย่างสิ้นเชิงคำว่าส่องให้สว่างคือแผ่ไปด้วยแสงหมายความว่าทำให้เป็นแสงลำเดียวให้เป็นประทีปดวงเดียวดังพระจันทร์และพระอาทิตย์โอคือแสงสว่างของปัญจสิกกะคนทันเนี่ยที่มีรัศมีน,นะคำว่าที่สุธรรมมาสภาคือที่สภาที่เกิด ผลแห่งไม้กัน,นิกาซึ่งพอๆกับแก้วของหญิงชื่อสุธรรมมาดังได้ยินมาว่าพื้นของสุธรรมมาสภานั้นสำเร็จด้วยแก้วผลึกนี่โยมนึกถึงภาพนะโยมสำเร็จด้วยแก้วผลึกนะแก้วผลึกโยมเคยเห็นไหมอาตมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันโยมเนี่ยริมสลักเอาแก้วมณีมาทำเสา สำเร็จด้วยทองคำของเชื่อมเสาและเต้าทําจากเงินรูปสัตว์ร้ายเอาแก้วประพานมาทําจันทันเพดานและขอบหน้ามุกเอาแก้วเกศชนิดเอาแก้วเจ็ดชนิดมาสร้างกระเบื้องใช้ก้อนอิดสีแก้วอินทนินหลังคาเอาทองคำมาทำโคโดมโดมทําด้วยเงิน โดยส่วนยาวและส่วนกว้างข้างละ3า0สา,สาย,ยโยต์อ้แสดงว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสโยมเนี่ศาราสุธรรมานี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะด้านกว้างกับด้านยาวเท่ากันโยมนะสามรยโยตนะโดยบริเวณรอบใน900ายโยต์เก้ายโยดโยม,900ยมคือวัดวงรอบนะโดยส่วนสูง500รยโยต สุธรรมาสภาเห็นปานนี้นี่แหละโยมสาราสธรรมใหญ่โตมโหดานขนาดไหนโยมนึกถึงภาพเอาเองก็แล้วกัน <c oughs> เป็นศาลาของผู้มีบุญโยมสร้างด้วยแก้วต่างๆมากมายในบทว่าเท้าทัตตรฐะพึงทราบว่าเท้าทัตตรฐะเป็นราชาแห่งคนทันอันพวกเทวดานักฟ้อนแสนโกรธ แวดล้อมแล้วให้ถือเอาแผ่นกระดานใหญ่ที่ทำด้วยทองคำแสนโกดและหอกทองคำแล้วหันพระพักไปทิศตะวันตกคือนั่งด้านทิศตะวันออกนะเอาพวกเทวดาในเทวโลกทั้งสองไว้ข้างหน้าแล้วประทับนั่งทางทิศตะวันออกคือหันหน้าไปทางทิศตะวันตกท้าวิรุณหก เป็นราชาแห่งกุมพันธ์คือพวกครุฑเทวดาครุฑนะอันเหล่าเทพพวกกุมพันธ์แสนโกรแวดล้อมแล้วให้ถือเอาแผ่นกระดานใหญ่ที่ทําด้วยเงินแสนโกรและหอกทองคําแล้วหันพระพักไปทิศเหนือเอาพวกเทวดาในเทวโลกทั้งสองไว้ข้างหน้าแล้วประทับนั่งทางทิศใต้ ชาวิรูปักเป็นราชาแห่งนาคนะนาคก,ก็เป็นเป็นเทวดาเหมือนกันโยมนาคเยเทวดากึ่งเดรัชานกึ่งเทวดานะแปลงร่างเป็นรูปพญานาคเดรัชานก็ได้นะแปลงร่างเป็นเทพบ,บุตรก็ได้โยมมีพวกนาคแสนโกรธแวดล้อมให้ถือเอาแผ่นกระดานใหญ่สําเร็จด้วยมณีแสนโกรธและหอกทองคําแล้วหันพระพัก ไปทางทิศตะวันออกเอาพวกเทวดาในเทวโลกทั้งสองไว้ข้างหน้าแล้วประทับนั่งทางทิศตะวันตกหันหน้าไปทิศตะวันออกนะเทวเวสวร์เป็นราชาแห่งยักษ์มีพวกยักษ์แสนโกรธแวดล้อมให้ถือเอากระดานแผ่นใหญ่ที่ทำด้วยแก้วประพานแสนโกรธและหอกทองคําหันหันพระพรักไปทางทิศใต้เอาพวกเทวดาในเทวโลก ทั้งสองว้ข้างหน้าแล้วประทับนั่งทางทิศเหนือเออหันหน้าไปทางหันหน้าไปทางทิศใต้นะโยมนั่งทางทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศใต้คําว่าเอาพวกเทวดาทั้งสองในนี้ก็คือว่าเทวดาทั้งสองชั้นโยมคือชั้นจตูมหาราชิกาแล้วก็ชั้นดาวดึงนะนั่งหันหน้าไปหาเทวดาเหล่านั้นสําหรับในกรณีนี้ท่านกล่าว เหตุการประชุมกันสี่อย่างไว้ก่อนทีเดียวในเหตุสี่อย่างในเหตุทั้งสี่อย่างนั้นการประมวลลงในวันเข้าพรรษาท่านขยายไว้ให้กว้างขวางแล้วจึงอยู่เหตุในวันเข้าพรรษาเป็นฉันใดเท็กสุตทั้งหลายประชุมกันในวันเพนในวันมหาปวารณา ปรึกษากันว่าวันนี้พวกเราจักไปไหนแล้วประวรณาในสำนักของใครก็ฉะนั้นก็ก็ฉะนั้นนะในที่ประชุมนั้นเท้าสก,กะจอมถวยเทพโดยมากจะทรงประวรณาในปิยังคุทีปะพระมหาวิหารนั่นเองพวกเทพที่เหลือ ก็ถือเอาดอกไม้ทิพย์เช่นดอกปาริฉัดเป็นต้นและผงจันทิพย์แล้วไปสู่ที่อื่นที่เป็นที่ชอบใจของตนแล้วปะวารณากันแบบนี้ชื่อว่าย่อมประชุมกันเพื่อประโยชน์แก่การสงเคราะห์ปะวารณาเนาะตรงนี้ท่านบอกว่าในการประวารณาเข้าบรรษสาก็าคือจะจำภาษาที่ไหนนะท่านก็กล่าวไว้ชัดเจนทีเดียวแล้วนะ แต่ว่าคือว่าท่านบอกว่าจริงอยู่เนี่ยในวันในวันเข้าวรรษาเนี่ยเป็นฉันใดนะโยมภิกษุทั้งหลายประชุมกันในวันเพ็ญในวันปปารณาปรึกษากันว่าคือจะปปารนาที่ไหนดีที่ศาลาหลังไหนที่วัดไหนที่สำนักของใครเนี่ยพระภิกษุก็จะคุยกันว่าพวกเราจะเข้าวรรษาปปารนากันที่ไหนเนี่ย เขาก็คุยกันโยมพระคุยกันนะว่าจะปวนาที่ไหนแม้ในแม้ในสวรรค์ก็เหมือนกันนะเขาก็มีการประชุมกันเพื่อที่จะปวรณาเข้าพรรษาเหมือนกันต่างคนก็ต่างคิดว่าเราจะปวนาเข้าพรรษากันที่ไหนเมื่อตกลงกันแล้วก็ไปปวณาณที่ที่ตนชอบใจนะท่านบอกว่าก็ในเทวโลกมีเถาชื่ออาสาวดี พวกเทวดาพวกเทวดาคิดว่าเถานั้นจักออกดอกจึงไปสู่ที่บำรุงตลอดพันปีเมื่อต้นปริชัดกำลังออกดอกพวกเทวดาไปสู่ที่บำรุงตลอดพันตลอดหนึ่งปีนะโยมตลอดหนึ่งปีนะเทวดาเหล่านั้นพากันดีใจตั้งแต่ต้นไม้นั้นมีใบเหลือง เป็นต้นไปเหมือนอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายในสมัยใดไม้ปริชัดคือไม้ทองหลางของพวกเทพชั้นดาวดึงมีใบเหลืองพิกษุทั้งหลายในสมัยนั้นพวกเทพชาวดาวดึงก็พากันดีใจว่าบัดนี้ไม้ปาริชัดคือไม้ทองหลางมีใบเหลืองแลไม่นานหรอก จักสลัดใบเหลืองทิ้งภิษสูทั้งหลายสมัยใดไม้ปริชัดคือไม้ทองหลางของพวกเทพชาวดาวดึงสลัดใบเหลืองทิ้งแล้วเริ่มเป็นตุ่มดอกเริ่มผลิดอกเป็นดอกตูมเป็นดอกแย้มภิษสูทั้งหลายในสมัยนั้นพวกเทพชาวดาวดึงก็พาการดีใจว่าบัดนี้ไม้ปริชัด คือไม้ทองหลางเป็นดอกแย้มไม่นานหรอกจากบานสะพรั่งหมดก็แลภิกษุทัทางหลายรัศมีครอบคลุมไป50โยต์โดยรอบต้นปาริฉัดคือไม้ทองหลางที่บานสะพรั่งกลิ่นพัดไปตามลม100่ยโยต์นี้เป็นอนุภาพแห่งต้นปาริฉัดคือไม้ทองหลางโอโยมเป็นดอกไม้ ต้นไม้ประจำสวรรค์ชั้นดาวดึงเลยนะเมื่อไม้ปาริชัดบานแล้วกิจด,ด้วยการพาดพระองค์กิจด,ด้วยการเอาขอเกี่ยวโน้มมาหรือกิจด,ด้วยการเอาพระอบไปรับเพื่อนําดอกไม้มาไม่มีไม่ต้องมีการพาดพระองค์ขึ้นไปเก็บนะโยมนะเอาขอมาเกี่ยวลงมาก็ไม่มีโยมเอาพระอบไปใส่ก็ไม่มีนะไม่ต้องทําอย่างนี้เลยลม ทำหน้าที่เด็ดตั้งขึ้นแล้วก็เด็ดดอกไม้จากขั้วอเป็นลมทิพย์โยมลมทิพย์เด็ดดอกไม้ปาริฉัดจากขั้วให้เลยนะลมที่ทำหน้าที่รับก็รับไวอ้าวโยมลมพัดให้หลุดออกจากขั้วโยมมีลมชนิดหนึ่งมารับไม่ให้ตกถึงพื้นนะลมที่ทำหน้าที่หอบส่งก็ส่งเข้าไปสู่ สุธรรมาเทวสภาลมที่ทำหน้าที่กวาดก็กวาดเอาดอกไม้เก่าทิ้งลมที่ทำหน้าที่ปูราดก็จัดแจงปูลาดใบฝักและเกสรโอ้ให้ลมประดับประดาศาลาสุธรรมาให้เลยโยมที่ตรงกลางมีธรรม,มาตมีบรรลังแก้วสูงขนาดโยอก็ศาลา,านี้สูง500รยยดใช่ไหมโย,ยม บัลลังแก้วสูงโยอดหนึ่งนะก็พอดีเลยนะโยมนะเหมือนกับก้อ้ก็สูงพอดีกับหลังคาศาลานั่นแหละมีสเสวตชัดสูงสามยอดกั้นไว้ข้างบนถัดจากบัลังนั้นก็ปูอาสนะเท้าสักกะเทวราชถัดนั้นมาก็เป็นอาสนะของเทพพระบุตรอีก33องค์ที่เป็นเพื่อนของเท้าสักกะนะ ทัดนั้นมาก็เป็นอาสนะของเทพบุตรผู้มีศักด์ใหญ่ๆเหล่าอื่นสำหรับเทพเหล่าอื่นก็ใช้ฝักดอกไม้เป็นอาสนะเอ,อฝักดอกไม้คงจะนุ่มกว่าผ้าเมืองมนุษย์ยมพวกเทวดาเข้าสู่เทวสภาแล้วนั่งเกลียวละองดอกไม้ฟุ้งไปจดฝักเบื้องบนแล้วตกลงมา ทำให้อัตภาพประมาณสามขาวุธของเทวดาทั้งหลายเหมือนชะโรมด้วยน้ำคลั่งเกสรดอกไม้ก็จะมาโปรยปลายให้กับพวกทวยเทพทั้งหลายนะพวกเทวดาเหล่านั้นเล่นกีรานั้นสเดือนจึงสิ้นสุดลงพวกเทวดาย่อมประชุมกันเพื่อประโยชน์กนแก่การเสเวยปาริชัตตะกะกีราด้วยประการชนี้อตรงนี้ท่านขยายโยมนะเรื่องของการประชุม การประชุมสมาคมของพวกทวยเทพที่สาลาสุธรมมาเนี่ยเขาประชุมเพื่ออะไรโยมฟังมาตั้งแต่ต้นบางทีอาจจะยังจับประเด็นไม่ได้นะคือมีคำถามในตอนต้นที่อาตมาอ่านให้โยมฟังนี่ในอัตถฐาท่านบอกว่าสำหรับในกรณีนี้ท่านกล่าวเหตุการณ์ประชุมกันสี่อย่างไว้ก่อนทีเดียว ในเหตุทั้งสี่อย่างนั้นการประมวลลงในวันเข้าพรรษาท่านขยายไว้ให้กว้างขวางแล้วอันนี้ก็คือท่านขยายตรงนี้ว่าพวกทวยเทพเนี่ยเขามาประชุมกันที่สาราสุธรรมมานี่เพื่ออะไรนะท่านบอกว่าทวยเทพจะมาประชุมกันด้วยเหตุสี่อย่างนะเหตุที่หนึ่งประชุมกันในวันอาสารหบูชา ในวันปะวารณาเข้ารรษาว่าพวกเขาจะเข้าภาษาที่ไหนกันจะจำรรษาที่ไหนกันเมื่อตกลงกันแล้วเขาก็จะแยกย้ายไปปะวารณาตามที่ทตนชอบใจนะเหมือนกับพระที่จะเข้ารรษาที่ไหนก็ไปที่นั่นอันนี้เป็นการประชุมกันด้วยจุดประสงค์ที่หนึ่งนะต่อมาประชุมกันด้วยเหตุที่2คือมาเล่นกีฬากันกีฬาดอกไม้ทิพ คือกีฬาดอกปาริชัตกะที่บานนี่แหละที่โยมฟังมาเนี่ยว่ายมฟังมานี่กี่ปีนะจึงบานโยมเดี๋ยวดูทีหนึ่งนะโยมนะท่านบอกว่าพันปีมั่งโยมนี่ก็ในเทวโลกมีเถาชื่อเถาชื่ออาสาวดีนะพวกเทวดาคิดว่าเถานั้นจกออกดอก จึงไปสู่ที่บำรุงตลอดพันปีเมื่อต้นปาริชัดกำลังออกดอกพวกเทวดาไปสู่ที่บำรุงตลอด1ปีเอตอนแรกพันปีตอนนี้1ปีนะฮะน,น่าจะเป็น1ปีมากกว่านะโยมเพราะว่า1ปีนี่คือ1ปี1ปีของสวรรค์ชนนั้นนั้นๆนะโยมนะ เพราะว่าอย่างสวรรค์ชั้นที่2อเนี่ยคือสวรรค์ชัน้นดาวดึงก็มีอายุ1000ปีทิพย์ปะนะถ้า1000ปีทิพย์ออกดอกครั้งหนึ่งแล้วเทวดามาเล่นกีฬาดอกไม้กันเนี่ยก็คงจะไม่ใช่นะเพราะว่าจะหมดอายุไขพอดีนะโยมที่จริงน่าจะเป็นปีหนึงออกดอกครั้งหนึ่งหมายถึง1ปีทิพย์ของเขาเนี่ยนะก็จะมาประชุมกันเพื่อ เล่นกีฬากันเล่นกีฬาดอกไม้ที่เรียกว่าพวกเทวดาย่อมประชุมกันเพื่อประโยชน์แก่การเสวยปาริชตะกะกีฬาด้วยประการชนี้นะคือหนึ่งปีทพิปเนี่ยมาประชุมกันเพื่อเล่นกีฬาดอกไม้กันต่อหนึ่งครั้งอันนี้เหตุให้เข้าประชุมกันเหตุที่สองนะโยมต่อมาเหตุที่สามที่เขาจะมาประชุมกันที่สาราสุธรรมมาเนี่ยเขาจะมาประชุมกันเพราะเหตุอะไร ก็แหละในเทวโลกเทวดาโฆษณาการฟังธรรมใหญ่เดือนละ8วันเออฟังธรรมใหญ่เดือนละ8ครั้งนะโยมในวันทั้ง8นั้นสนังกุมารมหาพรหมเท้าสักกะจอมเทวเทพภิกสุธรรมกถึกในชาติมนุษย์นะตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาโยมก็ไปเป็นพระธรรมกถึกที่สวรรค์น,นั้นนะนะหรือไม่อย่างนั้นก็เทพบุตร ธรรมกติกองค์ใดองค์หนึ่งกล่าวธรรมกถาในสุธรรมาเทวสภาในวันแปดค่ำของปักพวกอมาตของมหาราชทั้งสี่องในวันสิบสี่คาของปักโอรสทั้งหลายโอรสทั้งหลายของเท้ามหาราชนะในวันสิบห้าคาของปักเท้ามหาราชทั้งสี่องเสด็จออกไปออกมาจากเมืองสวรรค์นยม ทรงถือแผ่นกระดาษทองและชาติหิงคุก็คือน้ำมึกนะะต้องเที่ยวไปตามคามนิคมและราชธานีทั้งหลายมาที่เมืองมนุษย์นี่แหละพระองค์ทรงบันทึกไว้ด้วยชาติหิงคุบนบนแผ่นทองว่าหญิงหรือชายชื่อโน้นถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณนะถึงพระธรรมเป็นสรณนะถึงพระสงฆ์เป็นสรณนะรักษาศีลห้ากระทมุโบสถ 8ทุกเดือนบำเพ็ญการบำรุงมารดาบิดากระทำการบูชาด้วยดอกอุบลร้อยกํมบูชาด้วยแจกันดอกไม้ในที่โน้นตามประทีป1หนึ่งพันดวงทำการฟังธรรมเออโยมทำการฟังธรรมไม่เป็นเวลา <laughs> ทำไมจริงไม่เป็นเวลาโย <laughs> น่าจะบอกว่าทาการฟังธรรมเป็นเวลานะโยมอาจจะเกินมานะทาการฟังธรรมเป็นเวลาสร้างฉัดเวทีมุติเวทีกุชิเวทีบรรลังสิงบันไดสิงบําเพ็ญสุจริตสามคือการยะสุจริตวจ,จีสุจริตแล้วก็มโนสุจริตเนี่ยนะประพฤติยึดมั่นในกุศลกรรมบท10ประการแล้วนำมามอบให้ใน แล้วนํามามอบให้ที่มือของปัญจสิกขะโอ้โยมโยมฟังมาเนี่ยเวลาหมดแล้วโยมไม่จบเดีย๋ยวติดตามแล้วฟังได้ใหม่นะวันนี้ตมาภาพระปริญญาปริญญาโนผู้ธั้มาที่บรรยายทั้งขอจากราญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรหนะ้าญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความจเจริญโดยทั่วหน้ากาันทุกท่านทุกคนเทินขอจเจริญพร